สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมพัชจาก droidsans ครับและสิ่งที่ผมถืออยู่ในมือตอนนี้มันไม่ใช่สมุดโน้ตกับปากกานะครับแต่ว่ามันคือโน้ตบุ๊กหน้าจอพับได้เครื่องแรกของโลก Lenovo ThinkPad X1 Fold ครับ หลายคนสงสัยนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยโน้ตบุ๊กมันก็พับครึ่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอด้านบนเป็นหน้าจอด้านล่างเป็นคีย์บอร์ดถูกไหมครับแต่ว่านี่คือโน้ตบุ๊กที่ตัวหน้าจอมันสามารถพับครึ่งได้นะครับเป็นรุ่นแรกของโลกนะครับกับ ThinkPad X1 Fold ตัวนี้ เปิดมาอ้าว โม้แล้วดูดินี่ก็หน้าจอนี่ก็คีย์บอร์ดปกติเลยใช่ไหมไม่ใช่ครับ ที่บอกว่าจอพับมันคือแบบนี้ครับ นี่ครับตัวหน้าจอของ ThinkPad X1 Fold ครับสามารถพับครึ่งได้รวมถึงสามารถกางออกมาเพื่อเป็นหน้าจอแบบ Full Size แบบนี้ได้ด้วยนะครับอย่างตัวคีย์บอร์ดครับอันนี้คือ Bluetooth Mini 4 นะครับเป็นคีย์บอร์ดที่ออกแบบมาเพื่อ ThinkPad X1 Fold โดยเฉพาะเมื่อเราแปะคีย์บอร์ดลงไปที่ตัวเครื่องนะครับผมมันก็จะมีการแบ่งส่วนของหน้าจอเป็นครึ่งเดียวพร้อมมาใช้งานในโหมดทำงานร่วมกับคีย์บอร์ดได้ส่วนปากกา Lenovo Mod Pen ครับตัวนี้ก็สามารถใช้ขีดเขียนบนหน้าจอจดบันทึกนะครับผ่านแอปของ Lenovo หรือว่า OneNote ของ Microsoft ก็ได้ จากตัวนี้เห็นว่าหน้าจอของ ThinkPad X1 Fold นะครับเป็นหน้าจอที่มีความคมชัดและสีสันสวยงามมากนั่นก็เพราะว่าเป็นหน้าจอ OLED ความละเอียด 2K นะครับโดยมีขนาดเมื่อกางออกมาครับอยู่ที่ 13.3 นิ้วเราสามารถใช้งานตัวของ ThinkPad X1 Fold ครับได้หลายรูปแบบครับการกางแบบนี้พร้อมกับชุดคีย์บอร์ด บลูทูธครับก็สามารถพิมพ์งานได้ถ้าเกิดต้องการใช้งานหน้าจอใหญ่นะครับหรือถ้าเกิดต้องการพกพาเดินทางไปด้วยนะครับก็สามารถที่จะ พับขาตั้ง พับจอขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เอาตัวคีย์บอร์ดมาแปะ ก็จะได้โหมดการทำงานนะครับแบบเบาๆเล็กๆนะครับ compact สุดๆสามารถใช้งานได้แม้ว่าจะมีโต๊ะกาแฟเล็กๆอยู่ข้างหน้าเราหรือจะเป็นบนเครื่องบินนะครับที่พื้นที่มันค่อนข้างจำกัดเจ้า ThinkPad X1 Fold นี้ก็สามารถตอบโจทย์ใช้งานได้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้งานแค่พับครึ่ง ก็จะได้เป็น form factor ที่เล็กสุดๆเหมาะกับการพกพามากๆนะครับเพราะขนาดของมันนะครับเมื่อพับครึ่งแล้วเนี่ยผมว่าเล็กกว่ากระดาษ A4 อีก ซึ่งตัวเครื่องมีการออกแบบให้สามารถจะเก็บเจ้าปากกา Lenovo Mod Pen ได้ด้วยนะครับตรงนี้นี่ก็เก็บเลยเนี่ย ทั้งเซ็ตพร้อมเดินทางครับพกพาง่ายสะดวกมากพอถึงเวลาจะไปทำงานครับก็แค่วางลงเท่านั้นแล้วก็เปิดหน้าจอขึ้นแบบนี้ ก็พร้อมใช้งานแล้ว อันนี้คือสะดวกมากๆ ซึ่งการออกแบบครับตัวของ ThinkPad X1 Fold เนี่ยทาง Lenovo ก็ใช้เวลากว่า 5 ปีนะครับ ทั้งเรื่องของการเลือกชนิดหน้าจอที่สามารถใช้งานได้ พับกางออกไม่มีปัญหา รวมถึงตัวเครื่องครับการออกแบบวัสดุดีไซน์อุปกรณ์ภายในต่างๆ ให้สามารถทำงานได้นะครับ โดยที่เพิ่มความคงทนกับการใช้งานครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกหล่นกระแทกก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ เพราะตัวเครื่องครับได้ถูกนำไปทดสอบผ่าน Military Standard หรือว่า MIL STD 810H นะครับ โดยจะต้องมีการนำตัวเครื่องไปทดสอบกว่า 27 กระบวนการนะครับ เพื่อจะได้ผ่านมาตรฐานตรงนี้ ตัวเครื่องครับเมื่อกางออกมาแล้วเนี่ยก็เห็นว่าด้านหลังเนี่ยวัสดุเป็นหนังนะครับบุไว้อยู่ พร้อมกับตัวขาตั้งหรือ kickstand นะครับที่ออกแบบมาให้สามารถจะ ขยับปุ๊บแบบนี้ก็สามารถพร้อมใช้งานในลักษณะของตัวหน้าจอ และก็ยังมีเรื่องของกลไกนะครับของหน้าจอพับได้นี่แหละ ที่ทำยังไงให้เกิดรอยของการพับน้อยที่สุดนะครับหรือไม่เห็นเลยนะครับ ทาง Lenovo ก็ได้ออกแบบมานะครับให้ลักษณะของจอพับนั้นมีพื้นที่ในการเก็บ hinge นะครับประมาณนี้ นะครับเป็นลักษณะของตัวโค้งเพื่อให้หน้าจอนั้นไม่โดนบีบบี้แบนจนเกิดความเสียหายนั่นเอง และส่วนของวัสดุที่เป็นหนังด้านนอกครับก็จะมีการขยับเคลื่อนไหวด้วย เมื่อทำการกางออกครับส่วนของหนังข้างนอกเนี่ยก็จะมีการสไลด์ จนเต็มพื้นที่เห็นปะ มันลากมาจนปิดหมดเลยครับ ถ้าเกิดว่าพับครึ่งปุ๊บ มันก็จะลดเหลือแค่ ประมาณนี้นะครับ นอกจากรูปแบบการใช้งานที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้เองนะครับกับตัวชุดคีย์บอร์ดแล้วเนี่ยทาง Lenovo ยังได้ใส่ตัวของโหมด Switcher Software ครับเข้ามาเพื่อทำการแบ่งหน้าจอนะครับให้สามารถแยกกันใช้งานได้เหมือนกับมี 2 หน้าจอในเครื่องเดียว เราก็สามารถใช้หน้าจอแบบนี้นะครับในการอ่าน e-book อ่านเอกสารต่างๆนะครับหรือจะเป็นการเปิดไฟล์เพื่อเซ็นตรวจเอกสารก็ได้เช่นกันนะครับทำงานร่วมกับตัวของ Lenovo Mod Pen หรือถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนจากลักษณะของหนังสืออ่าน e-book เป็นแท็บเล็ตจอใหญ่ครับก็กางออกมาจนสุดนะครับแล้วก็สามารถใช้งานนะครับในการจดขีดวาดเขียนได้ ครับด้วยตัวปากกาของ Mod Pen นะครับ สำหรับ CPU ที่ทาง Lenovo เลือกใช้นะครับใน ThinkPad X1 Fold เนี่ยก็จะเป็น CPU Hybrid จาก Intel นะครับผม i5 L16G7 ซึ่งนอกจากจะสามารถเร่งประสิทธิภาพได้สูงสุดถึง 3 GHz แล้วครับยังมีโหมดประหยัดพลังงานนะครับทำงานได้ที่ 1.4 GHz ทำให้ตัวเครื่องของ ThinkPad X1 Fold เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง 10 ชั่วโมงครับในการรับชมภาพยนตร์นะครับหรือว่าในการใช้งานทั่วไปนะครับที่ 8.5 ชั่วโมง ซึ่งตัวเลขในการใช้งานครับก็เป็นการทดสอบผ่านแอป Mobile Mark นะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้า ThinkPad X1 Fold นะครับเป็นแล็ปท็อปหน้าจอพับได้ที่เชื่อว่าหลายๆคนที่สนใจหรือชอบเทคโนโลยีเนี่ยต้องหันมามองมันแน่นอนครับเมื่อเห็นครั้งแรก โดยสเปคที่ให้มาครับนอกจาก CPU Intel นะครับตัว Hybrid แล้วเนี่ยก็ยังให้แรมมา8 GB นะครับหน่วยความจำเนี่ยสามารถเลือกปรับได้นะครับที่ 256 512 แล้วก็1 TB นะครับผม ส่วนพอร์ตที่ใช้งานครับก็เป็นพอร์ต USB นะครับ 3.2 เป็น Type C Gen 2 นะครับ สามารถเสียบชาร์จที่พอร์ตไหนก็ได้ ลำโพงนะครับ Dolby Atmos Speaker ให้เสียงรอบทิศทาง มาพร้อมกับกล้องนะครับ 5 ล้านพิกเซล HD RGB Camera นะครับ พร้อมกับ IR Sensor ซึ่งตัวเครื่องจะมาพร้อมกับ Microsoft Windows 10 นะครับผม แล้วก็มีราคาค่าตัวเนี่ยเริ่มต้นที่ 76,000 บาทครับสำหรับใครที่สนใจแล้วก็เล็งๆอยู่นะครับผมกับนวัตกรรมโน้ตบุ๊กสุดล้ำจอพับได้แบบนี้นะครับผมตอนนี้ทาง Lenovo ประเทศไทยเนี่ยก็เอาเครื่องมาวางจำหน่ายนะครับผมสามารถเข้าไปเช็คเรื่องของราคาโปรโมชั่นได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Lenovo ออนไลน์นะครับเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรพ่วงกับประกันพรีเมียมให้ด้วย 3 ปีลดพิเศษไปอีกนะครับผมยังไงลองไปเช็คกันดูผมเองก็ไปดูราคาแล้วก็ มือสั่นอยู่เหมือนกัน เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าเฮ้ยมัน ขนาดดีน้ำหนักโอเคมากๆครับแล้วก็ล้ำสุดกับหน้าจอพับได้นะครับคือเหมาะกับการพกพามากๆนะครับเพราะว่าเอาจริงแล้วเรื่องของพวกแท็บเล็ตเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์การใช้งานระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองเรื่องของประสบการณ์การใช้งานเรื่องของ Windows หรือว่า PC เนี่ยกับการทำ multitasking น่ะยังไงประสบการณ์ของการใช้งานแบบ PC ก็สามารถตอบโจทย์ได้ดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนที่มีคำถามหรือคอมเมนต์สนใจอะไรตรงไหนเกี่ยวกับเจ้า ThinkPad X1 Fold ครับก็สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาช่วยตอบให้แล้วยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับสวัสดีครับ